คนละครึ่งเฟสหนึ่งยังมีคนไม่ใช้สิทธิอีก สี่แสนคนหากไม่ใช้งานภายใน สิบสี่ วันอาจถูกตัดสิทธิอย่างไรก็ตามคนที่ถูกตัดสิทธิยังสามารถลงทะเบียนเฟสสองวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ได้ หลังจากที่รัฐบาลเปิดให้ประชาชนเข้าร่วมโครงการ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอทคอม ตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีกฎว่าต้องใช้งานครั้งแรกภายใน สิบสี่ วันหากไม่ใช้จะถูกตัดสิทธิและเปิดให้ลงทะเบียนในส่วนที่เหลือรอบใหม่ ซึ่งก็มีการลงทะเบียนมาสามครั้งแล้วล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรุงเทพธุรกิจรายงานว่าแม้จะมีการลงทะเบียนถึงสามรอบแต่ในจำนวนผู้ได้ใช้สิทธิโครงการคนละครึ่ง สิบ ล้านคนกลับมีคนที่ยังไม่ใช้สิทธิราวสี่ แสนคนซึ่งถ้าหากคนที่ลงทะเบียนรอบล่าสุดยังไม่ใช้งานภายใน สิบสี่ วันก็จะถูกตัดสิทธิอีกครั้งขณะเดียวกันคนละครึ่งเฟสสองจะมีการลงทะเบียนในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา เป็นต้นไปโดยจะได้รับเงิน สามพันห้าร้อย บาทจำนวน ห้า ล้านคนส่วนคนที่ได้รับสิทธิไปแล้วในเฟสหนึ่งก็จะได้เพิ่มอีก ห้าร้อย บาทใช้ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้คนที่ถูกตัดสิทธิไปในเฟสหนึ่ง สามารถลงทะเบียนในเฟสนี้ได้ซึ่งขั้นตอนการลงทะเบียนก็เหมือนกับเฟสหนึ่งทุกประการขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจ